ณสถานที่แห่งหนึ่งรายล้อมไปด้วยทะเลอันกว้างใหญ่ มีคุกแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยมากที่สุดในโลก คุกแห่งนี้มีชื่อว่า Nanbaka และแน่นอนว่าไม่มีใครรู้ถึงสถานที่ตั้งของคุกแห่งนี้ ไม่มีทางที่ใครจะหนีออกไปได้ และทันใดนั้นผู้คุมก็ประกาศเหตุฉุกเฉินขึ้นมา พอมีนักโทษของบล็อก สิบสามกำลังหลบหนี พวกผู้คุมก็รีบจัดกำลังป้องกันกันอย่างเต็มที่ หัวหน้าของอาคาร สิบสาม ก็ถามลูกน้องว่าคนที่กำลังหลบหนีมีใครบ้าง พี่โลนหน้าเป็นแผลนี่มีชื่อว่าฮาจิเมะนะครับ แม่งเป็นหัวหน้าของอาคาร สิบสาม และผู้ที่กำลังหลบหนีทั้งสี่คน คนแรกไอ้ผมเปียนักโทษ number สิบเอ็ด มีชื่อว่ายูโนะสัญชาติอังกฤษ คนที่สองน้องหัวเขียว number ยี่สิบห้า มีชื่อว่านิโคสัญชาติอเมริกา คนที่สามไอ้หงอนไก่นักโทษ number หกสิบเก้า มีชื่อว่าล็อกสัญชาติอเมริกา และไอ้ตาสองสีนี่คือนักโทษ number สิบห้า ชื่อจูโกะสัญชาติญี่ปุ่น พวกนี้คือนักโทษที่เคยแหกคุกจากเรือนจำมาแล้วทั่วโลก และมีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในการหลบหนีมากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ฮาจิเมะก็สั่งปิดประตูทางเดินเพื่อขังทั้งสี่คนไว้ ไอ้ทั้งสี่คนนี้พวกแม่งก็ตื่นเต้นเป็นบ้า อยากรู้จังว่าข้างหน้าจะมีอะไรอยู่ ทันใดนั้นยูโนะก็สัมผัสได้ว่ามีกับดักล่องหนอยู่ โดยการโยนไพ่ใส่ไป แล้วแม่งก็คือกับดักจริงๆครับ ทั้งสามคนก็ได้ใช้เทคนิคในการหลบหนีแบบขั้นเทพ แต่ไอจูโกะแม่งก็เดินผ่านไปแบบชิวๆ โดยฝีมือการปิดระบบของมันนั่นเอง ทันใดนั้นกำแพงก็เริ่มบีบเข้ามาหาพวกนี้แล้ว พวกแม่งก็เอาไงดีวะพวกเรา พอสังเกตด้านบนก็เลยเจอกับช่องระบายอากาศ ทุกคนก็ได้รีบปีนขึ้นไป ฮาจิเมะก็เจ็บใจจัดที่ทั้งหมดหนีไปได้ ทั้งสี่คนก็ได้เจอกับลูกกลิ้งขนาดใหญ่กำลังจะกลิ้งมาหาพวกมัน พวกแม่งก็สับตีนแตกหนีกันอย่างบ้า แต่สุดท้ายแล้วก็รอด พอขึ้นมาได้ก็ต้องเจอกับยามาโตะรองหัวหน้าของอาคาร สิบสาม ที่แม่งบ้าเลือดและพร้อมที่จะวิ่งไล่ทุกคน ฮาจิเมะก็สั่งให้ยามาโตะจับพวกนั้นไว้ให้ได้ พอทางข้างหน้าคือเขาวงกต เขาวงกตนั้นซับซ้อนสำหรับพวกนั้นมาก แต่สุดท้ายแล้วไอ้ยามาโตะแม่งก็ดันหลงทางเองซะงั้น ทั้งสี่คนก็ได้ออกมาจากบล็อก ยี่สิบเอ็ด สำเร็จ แต่ก็ดันเจอกับผู้คุมที่ยิงปืนใส่ทั้งสี่คน นิโคก็ได้กระโดดมารับกระสุนให้จูโกะ แล้วมันก็จะตายแล้ว ทั้งสามคนก็ดราม่ากันใหญ่เลย นี่นายอย่าเพิ่งตายนะ อยู่กับพวกเราก่อนสิ แต่นิโคแม่งก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เพราะพวกผู้คุมใช้กระสุนยางยิงนั่นเอง และล็อกมันก็ได้จัดการกระทืบผู้คุมจนเละ นิโคก็รีบโดดเข้าไปหาหมาทันที เพราะแม่งเป็นทาสหมานั่นเอง แล้วทั้งสี่คนก็ได้วิ่งหนีกันอีกครั้ง เจอทั้งกับดักหนาม การปีนป่ายที่โคตรสูง และบ่อไอ้เข้แต่ก็ไม่ระคายเคืองพวกแม่งเลย ทั้งหมดก็ได้มาถึงประตูทางออกแล้ว แต่มันก็ต้องใช้การสแกนใบหน้า ไอจูโกะแม่งก็อาสาที่จะเปิดให้ แม่งก็ได้โม้ไว้ว่าไม่มีล็อกไหนในโลกที่ฉันเปิดไม่ได้หรอกนะ เพราะเพื่อนๆก็โหเจ๋งเป็นบ้าเลย แต่แล้วประตูแม่งก็มีระบบสองชั้น ถ้าเปิดผิดมันจะระเบิดแน่ จูโกะก็ไว้ใจได้เลยพวกนาย แล้วสุดท้ายแล้วแม่งก็เปิดได้นะครับ ทั้งสี่คนก็เดินออกมาด้านนอกพร้อมกับความรู้สึกของอิสรภาพ ทันใดนั้นฮาจิเมะก็โผล่หน้ามา พร้อมบอกว่าเฮ้ยพวกนายอิสรภาพงั้นเหรอ ฝันไปเถอะที่นี่คือคุกที่แข็งแรงที่สุดในโลก พวกนายน่ะจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น ล็อกก็บอกว่าที่นี่มันก็แค่สนามเด็กเล่นของพวกเราแค่นั้นแหละ มันก็จะวิ่งเข้าไปซัดหน้าฮาจิเมะแล้ว แต่ฮาจิเมะก็ซัดกลับมาก่อน จนแม่งคว่ำไปเลยครับ ยูโนะก็ไม่รอช้าวิ่งเข้าไปเป่ายิงฉุบกับฮาจิเมะ แต่แล้วแม่งก็แพ้เข้าให้ ไอ้น้องชายนิโคก็กลัวจนตัวสั่นแล้วก็สลบไปเลย จูโกะที่ยืน act รอให้ฮาจิเมะเดินเข้ามาหา ก็พูดว่าเหลือแค่ฉันกับนายแล้วสินะ นายกับฉันมาเดี่ยวกันดีกว่า แต่แล้วแม่งก็โดนซัดคว่ำไปอีกคน แล้วทั้งหมดก็โดนจับมาขังอีกครั้ง ฮาจิเมะก็หัวร้อนเลย เฮ้ยพวกนายต่อไปนี้จะไม่ได้ออกไปเดินเล่นแน่ นอนตายไปนี้นี่แหละไอ้พวกบ้า ทั้งสี่คนแม่งก็ไม่สนใจที่ฮาจิเมะพูด และยังภูมิใจด้วยที่พวกเราหนีไปได้ไกล เป็นสถิติใหม่ของเรือนจำ Nanbaka เรือนจำ Nanbaka สถานที่ที่ไม่เคยมีผู้ใดหนีรอดออกไปได้ จูโกะก็บอกกับฮาจิเมะว่า นี่นี่ฉันเบื่อจะแย่แล้วอ่ะ ยูโนะก็บอกขอสาวๆแจ่มๆให้ฉันบ้างดิพวก เราก็ขอข้าวอร่อยๆได้ไหมนิโคก็ขออนิเมะที่วางจำหน่ายเดือนหน้านี้หน่อยสิครับ ยูโนะก็ได้เปิดคอมดูและได้เจอกับฆาตกรฆ่าข่มขืนต่อเนื่องที่มีชื่อว่าอาซากะทานิก็คือแม่งเป็นฆาตกรที่โคตรโรคจิตคนหนึ่งเลย ทั้งสี่คนก็ถามฮาจิเมะว่าไอหมอนั่นมันจะไม่ถูกส่งมาขังที่เรือนจำของเราใช่ไหมฮาจิเมะก็บอกว่าเลิกบ่นได้แล้วพวกแกไอหมอนั่นน่ะเผลอๆมันอันตรายน้อยกว่าพวกแกด้วยซ้ำเลิกคิดว่าตัวเองเป็นเด็กผู้หญิงมอต้นได้แล้ว ทั้งสี่คนแม่งก็มานั่งสุมหัวคุยกันว่า ถ้าออกไปได้จะทำอะไรกันดีนะ ที่นี่ทั้งสบายอาหารก็อร่อย ห้องน้ำก็กว้าง แถมติดแอร์ให้ด้วยโคตรดี แล้วจูโกะก็ได้แหกคุกออกไป แต่ก็โดนฮาจิเมะเตะกลับเข้ามาห้องภายใน สิบ นาที มันก็บอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยพวกนายฉันไปเจออะไรแจ่มๆมาด้วยแหละ ฉันเจอผู้หญิงโคตรน่ารักเลย ฉันเห็นนางนั่งอยู่ห้องเยี่ยมนะ แต่ไม่รู้มาเยี่ยมใคร พวกเราไปดูกันปะและพอพวกแม่งมาถึงก็โคตรสวยจริงๆ จูโกะก็ถามว่าเฮ้ยฮาจิเมะไหนว่านายไม่มีแฟนไม่ใช่หรอ ผู้หญิงก็ถามฮาจิเมะว่านี่นี่พี่ชายพวกนั้นเพื่อนๆของพี่หรอฮาจิเมะก็บอกว่าจะบ้าหรอพวกนั้นไม่ใช่เพื่อนฉันเว้ยและนี่พวกนายหมอนี่ไม่ใช่น้องสาวฉันแต่เป็นน้องชายต่างหากล่ะพวกแม่งก็เหวอทันทีน้องชายงั้นหรอ
พี่รั้งไม่ได้ ละแม้
นางชื่อฮิโตชินะยินดีที่ได้รู้จักนะ ด้านนอกของอาคารพัสดีของที่นี่ก็ได้นั่งฮอมาตรวจสถานการณ์ของที่นี่ว่าเป็นยังไงบ้าง นางมีชื่อว่าโมโมโกะนะครับ นางก็บอกว่าฉันมีเรื่องจะสะสางน่ะ ไปตามฮาจิเมะให้มาพบฉันหน่อยสิ ตัดกลับมาฮาจิเมะก็ต้องไปพบพัสดี จูโกะก็ได้อาสาคุยเป็นเพื่อนฮิโตชิ ตัดมาที่ห้องของพัสดีที่กำลังคุยกับฮาจิเมะ นางก็บอกว่านี่เธอห้ามประมาทล่ะ จับตาดูไว้ โดยเฉพาะนักโทษชาย number สิบห้า หมอนั่นน่ะเป็นลูกชายของอดีตนักโทษในตำนานของที่นี่ number หกหนึ่งศูนย์ นักท่องราตรีฮาจิเมะก็บอกว่าเข้าใจแล้วครับท่าน จูโกะก็โม้กับฮิโตชิว่าฉันอะเปิดกุญแจได้ทุกรูปแบบเลยนะ ฮิโตชิก็ถามว่าแล้วทำไมนายถึงไม่เปิดปลอกคอของนายล่ะ จูโกะก็บอกว่าอ๋อนี่น่ะเหรอ มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันถอดไม่ได้น่ะ มันถูกใส่ตอนที่ฉันหลับอยู่ ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับเจ้านี่เลย ฉันพยายามเปิดมันทุกวิถีทางแล้ว แต่ก็จนปัญญา แต่ฉันก็มีความทรงจำเลือนลางเกี่ยวกับคนที่สวมเจ้านี่ให้ฉัน หมอนั่นมีรอยสักที่คอ ฉันอะพยายามตามหาหมอนั่นมาตลอด ทุกคุกที่ฉันเข้าไป จีน อเมริกา อังกฤษ หรือฝรั่งเศส แต่ก็ไม่มีวี่แววของหมอนั่นเลย แต่ยังไงซะ ฉันกับหมอนั่นต้องได้เจอกันแน่ ฉันจะหานายให้เจอ คอยดูสิ พัสดีโมโมโกะก็ได้ย้ำเตือนกับผู้คุมและหัวหน้าของอาคาร สิบสาม ว่ามีพวกอันตรายที่สามารถหลบหนีมาได้จากคุกทั่วโลกอยู่ที่นี่ด้วย Number สิบเอ็ด ยูโนะ Number ยี่สิบห้า นิโค Number หกสิบเก้า ล็อก และ Number สิบห้า จูโกะ พวกนายห้ามประมาทเด็ดขาดล่ะ ฮาจิเมะก็รับทราบครับเข้าใจแล้ว ก่อนจะเดินออกไป ฮาจิเมะก็บอกกับพัสดีว่าท่านครับถึงท่านจะเรียกพวกนั้นว่าวายร้าย แต่สำหรับผมแล้วพวกนั้นมันก็แค่พวกลูกกระจอกเท่านั้นแหละครับ คุณหัวหน้าฮาคุ ไอซามอนแม่งก็บ่นกับฮาจิเมะว่านี่นายกล้าดียังไงมาเรียกชื่อของพัสดีแบบนี้วะ พัสดีก็สั่นเลย แล้วก็หันหลังไปพร้อมพูดว่าไม่เป็นไรหรอกนะซามอน ช่างหมอนั่นเถอะ ซามอนที่สังเกตเห็นพัสดีตัวสั่นก็คิดว่าพัสดีกำลังโกรธจัด แต่ที่ไหนได้พัสดีแม่งคลั่งรักฮาจิเมะต่างหาก นางก็อ้ายเขาเรียกชื่อฉันด้วยแหละฉันเป็นผู้ชายที่น่ารักอะไรขนาดนี้เนี่ยตัดมาที่ห้องขังฮาจิเมะก็เช็คชื่อทั้งสี่คนแต่ไอจูโกะแม่งก็หายหัวไปไหนไม่รู้สุดท้ายจูโกะมันก็แอบเข้าไปนอนที่ห้องพักของผู้คุมฮาจิเมะก็บ้าเอ้ยนี่แกคิดว่าที่นี่เป็นบ้านหรือไงวะฮาจิเมะก็ได้ให้ทั้งสี่คนมาทำงานเฟอร์นิเจอร์นิโคและยูโนะก็สร้างตุ๊กตาจากไม้ด้วยส่วนจูโกะและล็อกก็ทำเฟอร์นิเจอร์ออกมาได้สวยเลยแต่มันก็ดันใส่ระบบ auto เปิดปิดเข้าไปด้วยเกดิตใส่หน้าจังๆฮาจิเมะก็นั่งกังวลเรื่องที่ไปพบพัสดีมาพอตัวเองนั้นได้ปกปิดเรื่องที่ทั้งสี่คนหลบหนีออกไปได้แต่ไอจูโกะมันก็โผล่หน้าเข้ามาพร้อมพูดว่านี่นายไม่เห็นต้องกังวลขนาดนั้นเลยนายก็เอาชื่อฉันไปอ้างก็ได้นี่ฉันเองก็ไม่ใช่นักโทษธรรมดาธรรมดานี่นา นายก็รู้นี่ฮาจิเมะก็บอกว่าได้ที่ไหนกันล่ะการดูแลพวกนายคืองานของฉันนะถ้าพวกนายหนีออกไปได้จากห้องขังก็ถือว่าฉันทำงานพลาดแล้วล่ะฮาจิเมะก็ได้เดินออกมาพบพัสดีอีกครั้งพอมาถึงก็เจอกับพวกหัวหน้าของอาคารอื่นๆนั่งอยู่ด้วยพวกมันก็ถามว่าเฮ้ยนายได้ข่าวว่าอาคารของนายไม่ค่อยดีเลยนะฮาจิเมะก็บอกว่าหุบปากเน่าๆของพวกนายไปซะพวกนายจะไปรู้อะไรพัสดีที่รออยู่ข้างในก็ตื่นเต้นเป็นบ้าคุณคนนั้นกำลังจะเข้ามาแล้วฮาจิเมะก็เดินเข้ามาพร้อมกับเอาไฟล์ผู้ต้องหาทั้งสี่คนมาให้กับท่านพัสดีด้วยเพื่อยืนยันว่าทั้งสี่คนนั้นยังปกติดีอยู่จังหวะที่ยื่นให้ทั้งสองคนก็ได้แตะมือกันพัสดีก็อ้ายเขินเป็นบ้าเลยอ่ะมือของฉันกับคุณคนนี้ได้แตะกันด้วยแหละแล้วไอ้ซามอนก็เข้ามากระทืบฮาจิเมะเลยข้อหาลวนลามท่านพัสดีแล้วฮาจิเมะก็ลุกขึ้นมาถามซามอนว่าเฮ้ยลิงกังอยากตายหรือไงวะพร้อมกระทืบซามอนคาห้องพัสดีเลยแล้วฮาจิเมะก็ได้อธิบายเรื่องการไปอยู่ให้พัสดีฟังว่าถึงพวกนั้นจะแหกคุกออกมาแล้วทั่วโลกแต่พออยู่ในน้ำมือของผมพวกนั้นก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องแหกคุกอีกแล้วฮาจิเมะก็บอกอีกว่าผมจะคุยส่วนตัวเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องนี้พัสดีก็บอกว่าส่วนตัวงั้นเหรอแล้วก็หน้าแดงทั้งสองคนก็ได้คุยกันนักโทษคนแรก number ยี่สิบห้านิโคหมอนี่โดนคดีซื้อยาในย่านสลัมแห่งหนึ่งในอเมริกาพอคิดว่ามันคือยารักษาโรคที่ไม่มีในข้อมูลทางการแพทย์ก็เลยหลบหนีออกมาตลอดโดยการกระโดดถีบกำแพงจนพังเพราะหมอนี่นั้นกลัวเข็มฉีดยาเอามากๆแต่สุดท้ายแล้วพอหมอนี่ได้อยู่ที่นี่โดยการกินยาทางปากจากรสชาติที่หมอนี่ชอบแถมเป็นการกินยารักษาไปในตัวด้วยดังนั้นหมอนี่ไม่มีเหตุผลที่จะต้องหลบหนีไปยังไงล่ะต่อไปเป็นนักโทษ number หกสิบเก้าหมอนี่เคยถูกส่งไปยังสถานพินิจเพราะไปพัวพันกับแก๊งมาเฟียเหตุผลที่หมอนี่พยายามแหกคุกออกมาก็เพราะว่าอาหารของสถานพินิจรสชาติข้นห่วยแตกและเหตุผลที่หมอนี่จะไม่หนีไปไหนก็เพราะว่าอาหารที่คุกแห่งนี้รสชาติถูกปากหมอนี่มากยังไงล่ะต่อไปคือนักโทษ number สิบเอ็ดไอหมอนี่ก็โดนส่งไปยังสถานพินิจเหมือนกันเพราะมันชอบเล่นการพนันในบ่อนคาสิโนเป็นอย่างมากและเหตุผลที่หมอนี่พยายามแหกคุกออกไปก็เพราะว่าอยากไปเที่ยวกับสาวยังไงล่ะและมักจะใช้การลักลอบหนีตอนกลางคืนมากกว่าและเหตุผลที่หมอนี่จะไม่ไปไหนก็เพราะว่าหมอนี่ไม่รู้ว่าที่นี่คือกลางวันหรือกลางคืนยังไงล่ะและสุดท้ายผู้ต้องขัง number สิบห้าเขาถูกจับกุมในข้อหาลักขโมยและถูกส่งตัวไปยังสถานพินิจแต่ก็หนีออกมาได้ตลอดในวันเดียวกันไอหมอนี่น่ะแหกคุกเก่งเป็นบ้าและไอเจ้านี่ยังเป็นคนที่โดนจับและหนีออกมาได้มากที่สุดอีกด้วยเหตุผลในการหลบหนีก็คือหมอนี่คิดว่าการแหกคุกคืองานอดิเรกและเหตุผลที่เจ้านี่จะไม่หนีออกไปไหนก็เพราะว่าที่นี่น่ะปลอดภัยสำหรับตอนนี้ พัสดีก็บอกว่างั้นเหรอจะบอกว่าทุกอย่างโอเคงั้นสินะฮาจิเมะก็บอกว่าใช่ครับคิดในใจจริงๆแล้วไม่เลยพฤติกรรมของพวกนั้นโคตรน่าสงสัยแหกคุกคืองานอดิเรกงั้นเหรอฉันจะให้พัสดีรู้เรื่องนี้ไม่ได้จนกว่าจะถึงตอนนั้นฉันจะจับตาดูนายไว้ number สิบห้าตัดมาที่ห้องขังทั้งสี่คนก็คุยกันว่าความจริงที่นี่โคตรสบายเลยนะฉันไม่มีความคิดที่อยากจะแหกคุกออกไปเลยแม้ว่าจะเป็นคุกแต่ความรู้สึกเหมือนกับอยู่บ้านซะได้ทันใดนั้นด้านนอกห้องขังก็ได้มีไอ้ฟันแหลมคนนึงมายืนแสยะยิ้มอยู่ด้วยตัดภาพมาที่ห้องของพัสดีนางก็ได้รับสารมาว่าจะมีผู้ต้องขังที่หลบหนีเก่งๆคนหนึ่งถูกส่งตัวมาที่คุก Nanbaka ด้วยกลับมาที่ห้องขังไอเซทาโร่มันก็งงแงใส่ฮาจิเมะใหญ่เลยเพราะว่ามันโดนพวกนั้นล้อว่าเป็นผู้คุมติ๋มหน้าตาก็น่ารักแถมยังไม่เชื่อฟังคำพูดของมันอีกด้วยมันก็บอกว่าผมไม่เอาแล้วครับผมจะลาออกฮาจิเมะก็บอกว่าโอเคโอเคใจเย็นๆฉันจะสอนวิธีการรับมือพวกนั้นให้นายเองฟังนะคนแรก number สิบเอ็ดหมอนี่คลั่งไคล้สิ่งที่เรียกว่าผู้หญิงมากใช่ไหมล่ะนายต้องเอานิตยสารสาวสวยไปให้หมอนั่นดูมันจะทำให้เขาสงบทันทีเชื่อฉัน number หกสิบเก้าหมอเนี่ยชอบอาหารอร่อยๆมากใช่ไหมล่ะนายก็เอาเมนูอาหารสำหรับวันพรุ่งนี้ไปให้หมอนั่นดูสิรับรองว่าไอหมอนี่มันเงียบแน่นอนคนที่สาม number ยี่สิบห้าให้ไอเจ้านี่ดูอนิเมะซะแล้วก็เอาขนมให้มันกินด้วยคนสุดท้าย number สิบห้าไอเนี่ยตัวดีเลยหมอนี่มันจะไม่หนีไปไหนเด็ดขาดถ้าเพื่อนๆของเจ้านี่ไม่ยอมไปด้วยนั่นก็เท่ากับว่าถ้านายปราบสามคนแรกได้ทั้งหมดก็จะง่ายขึ้นมาทันทีเซทาโร่มันก็บอกว่านี่มันงานของผู้คุมหรือครูเด็กอนุบาลครับเนี่ยแล้วฮาจิเมะก็ได้มาพบกับท่านพัสดีนางก็บอกว่าฉันจะฝากนักโทษคนใหม่เข้าไปในอาคารของนายด้วยนะฮาจิเมะก็บอกว่าได้ครับไม่มีปัญหาฮาจิเมะนั้นก็ได้เดินออกไปแล้วก็หันหลังกลับมาพูดว่านี่คุณฮาคุคุณต้องการอะไรกันแน่ครับพัสดีก็บอกว่านั่นสินะฉันต้องการอะไรกันแน่พอฮาจิเมะเดินออกไปพัสดีก็คลั่งรักอีกครั้งก็ฉันต้องการให้เธอเรียกชื่อเล่นของฉันยังไงล่ะไอคนน่ารักเอ้ยแล้วฮาจิเมะก็ออกมาเจอกับเซทาโร่มันก็บอกว่านี่นี่คุณฮาจิเมะครับผมปราบพวกนั้นได้สำเร็จแล้วครับฮาจิเมะก็บอกว่างั้นเหรอดีใจด้วยนะนี่นายจะมีนักโทษคนใหม่เข้ามาที่บล็อกของเรานะไอเซทาโร่มันก็บอกว่าโอ้โหยังจะมีมาใหม่อีกเหรอแค่นี้ยังปวดหัวไม่พออีกเหรอครับตัดภาพมาที่ห้องขังฮาจิเมะก็เอาตัวนักโทษคนใหม่เข้ามาฮาจิเมะก็บอกว่านี่พวกนายทักทายเพื่อนใหม่ซะแล้วมันก็กระโดดเข้ามาอย่างกับนินจาพร้อมพูดว่าข้ามีนามว่าซึคุโมะ number เก้าสิบเก้าข้าน่ะจะเข้าร่วมกับพวกท่านฮาจิเมะก็บอกว่านี่พวกนายห้ามทะเลาะกันล่ะรักกันเข้าไว้จูโกะก็งงเลยอะไรของหมอนี่วะแต่สามคนข้างหลังแม่งก็ตื่นเต้นจัดเลยเพราะไม่เคยเห็นนินจามาก่อนก็เพราะว่าพวกแม่งไม่ใช่คนญี่ปุ่นนั่นแหละครับจูโกะก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่มันยุคไหนแล้วจะไปมีนินจาได้ไงวะพวกนายซึคุโมะก็พูดขึ้นมาข้านี่แหละคือนินจาของแท้เกิดในดินแดนของนินจาข้าหลบซ่อนอยู่ในเงาการอำพรางตัวถือว่าเป็นงานอดิเรกของข้าแต่ถึงอย่างนั้นข้าก็โดนจับเพราะคนอื่นหาว่าข้าไปขโมยของเขาแต่ถึงยังไงซะข้าก็จะแหกคุกออกไปโดยวิชานินจาของข้านี่แหละข้าได้ยินมาว่าในคุก Nanbaka คนพวกนั้นก็คือพวกนายสินะจูโกะก็บอกว่าแล้วถ้าเป็นฉันนายจะทำไมวะแล้วมันก็ท้าจูโกะดวลตัวต่อตัวว่าใครจะแหกคุกเก่งกว่ากันแล้วทั้งห้าคนก็ออกมาด้านนอกพร้อมที่จะดวลตัวต่อตัวแต่ทันใดนั้นฮาจิเมะก็โผล่มาเฮ้ยนี่พวกนายหาเรื่องให้ฉันปวดหัวทุกวันเลยนะจูโกะก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ที่ไหนกันเล่าพวกฉันกำลังดวลการแหกคุกต่างหากล่ะไม่ได้คิดจะหนีไปไหนซะหน่อยซึคุโมะที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยใช้วิชาพรางตัวฮาจิเมะก็บอกเองนี่เพี้ยนไปแล้วเหรอวะพร้อมซัดหน้าไปหนึ่งทีฮาจิเมะก็บอกกับจูโกะนี่แค่นายก้าวออกมาจากห้องขังก็ถือว่าเป็นการแหกคุกแล้วไอ้บ้า ซึคุโมะก็ใช้วิชาดาวกระจายลูกหนามแต่ก็ดันทำพลาดทำดาวกระจายตกรอบตัวเต็มไปหมดจนทำให้มันออกไปไหนไม่ได้เลยฮาจิเมะก็บอกแกนี่มันคือไอ้งี่เง่าคนใหม่จริงๆด้วยสินะแล้วทั้งหมดก็กลับเข้าห้องไปเว้นแต่ซึคุโมะเพราะต้องเก็บกวาดดาวกระจายและจะถูกส่งตัวไปบล็อกสิบเอ็ดภายในวันพรุ่งนี้ด้วยและวันนี้ก็คือวันปีใหม่ยามาโตะและเซทาโร่ก็ขอให้ทุกคนทำความสะอาดห้องด้วยฮาจิเมะกับซามอนก็เข้ามาทำความสะอาดในห้องพัสดีกันและจังหวะที่ฮาจิเมะมาถูโต๊ะของพัสดีเหงื่อของฮาจิเมะก็ไหลลงมาหยดนึงพัสดีที่เห็นแบบนั้นก็ยื่นมือไปรับทันทีและนางก็โคตรฟินสุดๆพอทั้งสองคนออกไปพัสดีก็เอาหน้าไปถูกับโต๊ะด้วยจะว่าไปพัสดีมันก็หื่นเหมือนกันนะเนี่ยพัสดีและหัวหน้าของแต่ละแดนก็เข้ามาประชุมเนื่องในวันปีใหม่กันพัสดีก็พูดคุยถึงเรื่องการจัดงานแข่งกีฬาประจำปีของคุกนันบะด้วยฮาจิเมะก็บอกว่าปีนี้อาคารสิบสามขอถอนตัวนะเพราะไม่อยากชนะอีกแล้วอ่ะทั้งหมดก็คอมเมนต์ฮาจิเมะกันใหญ่เลยนี่แกอวดดีนักนะตัดกลับมาที่ห้องขังทุกคนก็นั่งเขาดาวปีใหม่ด้วยกันพร้อมกับพูดความรู้สึกในใจว่านี่พวกนายฉันขอบคุณมากเลยนะที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยอ่ะพวกนายเหมือนกับครอบครัวของฉันเลยขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับพวกเรานะแล้วระฆังก็ดังขึ้นสัญญาณว่านี่คือปีใหม่แล้วณที่ห้องพัสดีนางก็คลั่งรักหนักมากพอถึงจะปีใหม่แล้วแต่ในใจก็ยังเป็นคนเดิมเสมอและแล้วงานปีใหม่ก็เริ่มขึ้นพัสดีก็ประกาศเปิดงานผู้คุมตึกสี่ฉายาหมาก็ประกาศรายชื่อสำหรับคนลงแข่งประจำปีนี้ฮาจิเมะก็อธิบายให้ทั้งสี่คนฟังว่าการแข่งนี้เป็นกิจกรรมของนักโทษและผู้คุมของแต่ละอาคารที่จะต้องอยู่ทีมเดียวกันเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้และจะได้รับรางวัลคนละหนึ่งอย่างเป็นของที่อยากได้แต่พัสดีจะเป็นคนเลือกคนลงแข่งเองนะทั้งสี่คนก็ขอร้องว่าอยากลงแข่งด้วยอ่ะแล้วผู้คุมตึกสี่ก็ประกาศรายชื่อของบล็อกสิบสามนั่นก็คือบล็อกสิบสามที่ทั้งสี่คนอยู่นั่นเองฮาจิเมะก็เอ่อแดกเลยก็บอกไปแล้วไม่ใช่หรอว่าปีนี้อาคารสิบสามขอถอนตัวน่ะพัสดีก็คิดในใจก็ฉันอยากเห็นกล้ามของนายนี่นาฮาจิเมะซามอนฉายาลิงก็มาขิงฮาจิเมะว่านี่พวกนายได้แพ้รับคาบแน่เพราะฉันน่ะได้บล็อกแปดเป็นนักแข่งเลยนะบอกให้ฮาจิเมะก็บอกว่าก็มาเลยดีกว่าไอ้ลิงกังนี่ฉันไม่กลัวแกหรอกและผู้คุมตึกสามคิจิฉายาไก่ฟ้าก็มาขิงต่อพวกนายนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายแพ้และมิซึรุคือพิธีกรของปีนี้ก็ประกาศว่าการแข่งขันนั้นได้เริ่มขึ้นแล้วผู้ชนะจะต้องผ่านด่านทั้งห้าด่านให้สำเร็จนักโทษและผู้คุมจะต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งถึงจะชนะได้และนี่คือเกมแรกพวกนายจะต้องเขียนคำว่าสวัสดีปีใหม่ด้วยลายมือที่โดนใจท่านพัสดีจะได้รับชัยชนะในเกมแรกทั้งสามคนแม่งก็บ้าเอ้ยไม่มีวี่แววที่เราจะชนะเลยว่ะยูโนะก็บอกว่าเดี๋ยวสิเรายังมีจูโกะอยู่นี่นาหมอนั่นน่ะเป็นคนญี่ปุ่นต้องเขียนสวยแน่ๆแล้วจูโกะแม่งก็ act เท่แน่นอนไว้ใจฉันได้เลยแต่สุดท้ายแล้วฝีมือแม่งก็ห่วยแตกชิบหายนี่พวกเราไม่น่ารอดแล้วล่ะเซทาโร่ก็พูดขึ้นมานี่พวกนายเดี๋ยวสิเรายังมีฮาจิเมะกับยามาโตะอยู่นะทั้งสองคนเขียนออกมาได้โคตรสวยเลยแล้วผลก็ประกาศออกมาเกมแรกผู้ที่ได้อันดับหนึ่งก็คือบล็อกสิบสามของพวกเรานั่นเองครับทางพัสดีก็คิดในใจนี่ถ้าฮาจิเมะเขียนชื่อเราแล้วก็เราต้องขิดแน่ๆเลยอ่ะแล้วนางก็โคตรฟินหนักมากเลยอ่ะอ้าย และ แล้วก็มาถึงด่านที่สองด่านตัมโมจิดารุมะด่านนี้จะต้องใช้พละกำลังที่แข็งแรงและความสามารถในการป้องกันถ้าตัมโมจิสำเร็จก็จะเป็นผู้ชนะแต่ถ้าดารุมะล้มลงก็จะเป็นฝ่ายแพ้พวกนายห้ามประมาทกันล่ะผู้แข่งขันก็คืออาคารสิบสามบล็อกสิบ สาม และอาคาร ห้า บล็อก แปด ยามาโตะที่ไม่เอาแต่ฟิตเปรี๊ยะร่างกายตลอดก็อาสาลงแข่งและมันก็ขออีกหนึ่งคนเพื่อไปเป็นคนคุ้มกันระหว่างตำจูโกะก็บอกเอาค้อนมาลองถือหน่อยสิและแม่งก็คว่ำเลยเพราะค้อนแม่งหนักมากและล็อกก็ลองดูบ้างและมันก็รู้สึกได้ว่าและแล้วเกมที่สองก็ได้เริ่มขึ้นผู้ประกาศก็พูดว่าตำแหน่งตำของอาคาร สิบสาม ก็คือยามาโตะส่วนอาคาร ห้า ก็คืออิโนริผู้ป้องกันอาคาร สิบสาม ได้แก่ number หกสิบเก้า ล็อกส่วนอาคาร ห้า บล็อก แปด number สอง เลียงเลียงมันก็บอกว่านี่นายตั้งแต่ย้ายไปอาคาร สิบสาม นายนี่ประมาทขึ้นเยอะเลยนะล็อกตัดมาที่กองเชียร์ทั้งหมดก็คุยกันว่าได้ยินว่าล็อกเคยอยู่อาคารห้ามาก่อนสินะทั้งสองคนก็เลยรู้จักกันและล็อกมันก็ถามเลียงว่านี่นายยังแค้นเรื่องนั้นอยู่อีกเหรอเลียงก็บอกว่าแน่นอนสิฉันรอวันที่ฉันจะได้ล้างแค้นนายอยู่เตรียมใจไว้ได้เลยแล้วมันก็ใส่เดี่ยวกับล็อกเลยส่วนด้านบนอิโนริก็ขิงยามาโตะว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ระวังตัวเดี๋ยวครกนายก็พังหรอกและทั้งคู่ก็ใส่เดี่ยวกันด้านบนส่วนด้านล่างแม่งก็ซัดกันไม่ยั้งเพราะความแค้นที่มีต่อล็อกก็คือเลียงมันเคยไปหาเรื่องล็อกแล้วก็โดนล็อกกระทืบจนเละอยู่บ่อยๆนั่นแหละครับและหลังจากนั้นมันก็เริ่มฝึกฝนตัวเองเพื่อที่จะก้าวข้ามล็อกให้ได้มันก็ถามล็อกว่าอะไรคือสิ่งที่แกอยากได้ถ้าชนะหรอล็อกก็บอกว่าอยากรู้สินะฉันจะบอกให้สิ่งสิ่งนั้นก็คือเตาอีดอบพิซซ่ายังไงล่ะทุกคนก็หน้าเหวอเลยก็ฉันอยากกินพิซซ่าแบบเตาอบนี่นานายไม่รู้เลยหรอว่ามันอร่อยแค่ไหนเลียงก็บอกว่าไร้สาระว่ะนี่นายเป็นบ้าไปแล้วหรอเตาอบพิซซ่าอะไรของนายเพ้อเจ้อชิบหายเลยเตรียมรับความพ่ายแพ้ซะมันก็จะโจมตีล็อกอีกครั้งด้วยลูกเตะมังกรผงาดแต่ล็อกก็รับท่าโจมตีไว้ได้แบบชิวๆพร้อมพูดว่านี่นายดูถูกของที่ฉันอยากได้งั้นหรอของไร้สาระสินะนายกำลังดูถูกความฝันของฉันอยู่นะเว้ยแล้วมันก็จับเลียงเหวี่ยงเป็นลูกข่างเลยพร้อมกับซัดกระเด็นไปโคตรไกลพิธีกรก็บอกว่าโอ้โหเจ๋งเป็นบ้าเลียงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปให้กับล็อกซะแล้วยามาโตะก็เดินมาซัดหน้าอิโนริกระเด็นไปอีกหนึ่งคนซามอนก็เจ็บใจจัดบ้าเอ้ยฉันประเมินพวกนายต่ำไปจริงๆสินะแล้วผู้คุมอาคารสามคิจิก็พูดกับพวกของตัวเองว่าพวกนายจับตาดูไว้ซะนี่แหละคู่แข่งของพวกเราห้ามประมาทเด็ดขาดล่ะพิธีกรก็ได้ประกาศตอนนี้มีผู้ที่คะแนนนำที่หนึ่งก็คืออาคารสิบสามพวกนายอย่าอ่อนข้อให้ล่ะเกมต่อไปก็คือหาคุนินอิชูกติกาตามนี้พิธีกรจะคอยอ่านบทกลอนที่สุ่มขึ้นมาจะให้ผู้เล่นเป็นฝ่ายหากลอนบนไพ่ถ้าใครเจอก่อนจะเป็นฝ่ายชนะทั้งหมดก็คุยกันว่าเฮ้ยนี่แล้วใครจะเป็นคนลงแข่งล่ะฮาจิเมะก็บอกนายลงเลยเซทาโร่ฝากด้วยนะพิธีกรก็บอกต่อด่านนี้ต้องใช้ความแข็งแกร่งของจิตใจและสมาธิสูงการแข่งนี้สามารถใช้ผู้เล่นสามคนได้ฮาจิเมะก็อธิบายว่าจริงๆแล้วสองคนนั่นแหละแต่อีกคนน่ะเอาไว้สำรองเพราะเป็นเกมที่อันตรายมากจูโกะก็คิดในใจนี่พวกนายจะไม่ให้ฉันลงแข่งเพราะว่าเป็นเกมของญี่ปุ่นอีกใช่ไหมเนี่ยยูโนะก็เสนอตัวขอลงแข่งเพราะไม่อยากคาดหวังกับจูโกะแล้วเพราะไอ้หมอนี่มันเห่ยเกินไปและแล้วก็ประกาศรายชื่อสำหรับคนลงแข่งหัวหน้าอาคารสามคิจิและหัวหน้าผู้คุมอาคารสิบสามเซทาโร่ส่วนลูกทีมของอาคารสามบล็อกหก number สามทรัวและ number แปดสิบสองฮันนี่คู่หูคัลเลอร์ฟูลแล้วล่าความหล่อ taste ดีจางอุนเธอก็เปล่งประกายเยอะมากจนทำให้ยูโนะพูดว่า
ชื่ออะไรเหรอครับ
แล้วการแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้น คู่แรกคิจิและเซทาโร่ คิจิก็คิดในใจ นี่พวกนั้นคิดจะดูถูกฉันงั้นสินะ ส่งไอเด็กเต็มนี่มาแข่งกับฉันเนี่ยนะ จะหยามเกินไปแล้ว แล้วพิธีกรก็อ่านบทกลอน เซทาโร่ก็จัดให้ โชว์ skill การหยิบไพ่ที่โคตรไว แม่งก็หยิบได้แม่นยำและถูกต้องด้วย ทุกคนแม่งก็อึ้งเลย คิจิแม่งก็เวอร์สุดๆ นี่นายล้อเล่นกับฉันงั้นเหรอ ไวเป็นบ้าเลยอะเซทาโร่ก็บอกว่าขอโทษทีนะครับ พอดีผมความจำดีน่ะ ฮาจิเมะก็พูดขึ้นมา ถึงหมอนั่นจะชนะ แต่อีกคนก็น่าเป็นห่วงนะ number สิบเอ็ดน่ะฮันนี่แม่งก็ตบยูโนยับเลย ยูโนแม่งก็ทำคะแนนไม่ได้สักคะแนน ทรัวก็บอกฮันนี่ว่านี่นายเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนตัวนะ ดูเหมือนหมอนั่นมันชักจะเริ่มเอาจริงแล้วสิ คิจิก็ขิงจัดเลย ถึงฉันจะแพ้แต่นักโทษของพวกนายต้องแพ้ให้กับนักโทษของฉันแน่ๆ คอยดูสิ จูโกะก็บอกว่านี่นายไม่รู้อะไรแล้วสินะ อย่าประเมินหมอนั่นต่ำไปสิ ถ้าจะล้มหมอนั่นน่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะจะบอกให้ ยูโนะก็บอกว่านายเนี่ยประเมินฉันต่ำไปจริงๆสินะ ถึงฉันจะโกงไพ่เก่งในเรื่องการพนันก็เถอะ แต่ใช่ว่าฉันจะทำได้แค่อย่างเดียวนะ ยูโนะก็เริ่มทำแต้มขึ้นมาสูสีอีกครั้ง ฮันนี่ก็ขอเปลี่ยนตัวทันทีเพราะว่าท่าไม่ดีแล้ว ยูโนะมันก็ขิงอีกว่านายควรจะยอมแพ้ฉันได้แล้วนะ เพราะฉันได้อ่านเทคนิคการหยิบไพ่ของนายได้ยังไงล่ะ นายน่ะเอาแต่จ้องมองไปที่ไพ่ที่จะหยิบอย่างเดียว จนลืมสบตากับฉัน ฉันจะบอกอะไรให้ ถ้านายจะหยิบไพ่ ตัวนายจะเอนไปทางขวา เพราะงั้นนายถึงหยิบไพ่ที่อยู่ทางขวาได้เร็วกว่าใบอื่นยังไงล่ะ และการหยิบไพ่ของนาย และถ้าหากนายจะเลือกใบไหน นายจะใช้นิ้วกลางหยิบแทนนิ้วชี้ ยามาโตะก็พูดขึ้นมาว่าเทคนิคของหมอนั่นเป็นการมองไปที่คู่ต่อสู้แทนการมองไพ่สินะ ช่างเป็นเทคนิคที่โคตรล้ำ ยูโนะก็บอกไงล่ะไอ้พวกไก่อ่อนเอ้ย ทีนี้นายก็เอาชนะฉันไม่ได้ละ ฮันนี่มันก็หัวร้อนจัดเลย ทรัวก็บอกว่าใจเย็นเดี๋ยวฉันจะจัดการกับหมอนี่เอง ยูโนะก็ได้บอกทรัวว่าอ่ะอ่ะอ่ะนายอย่าคิดว่าฉันไม่รู้เทคนิคการหยิบไพ่ของนายนะ แล้วก็หยิบโชว์ไปหนึ่งที ถ้าหากนายหยิบไพ่ทางขวา ปากนายจะขยับเล็กน้อยและหุบปากแน่น เพื่อที่จะหยิบไพ่ทางขวา การเอื้อมไปหยิบไพ่ของนาย หากกระพริบตาหนึ่งครั้ง คือการหยิบไพ่ที่อยู่ใกล้ๆ และกระพริบตาสองครั้ง หากจะหยิบไพ่ที่อยู่ไกล พวกนายน่ะเอาแต่เพ่งเล็งไปที่ไพ่จนละสายตาที่ฉันมองนายอยู่ยังไงล่ะ แล้วยูโนะแม่งก็หยิบไพ่โชว์ทำแต้มรัวๆเลยครับ แล้วมันก็พูดว่าฉันเองก็อยากมีของที่อยากได้เหมือนกันนะเว้ย ฉันหลงรักในการเล่นพนัน เพราะงั้นฉันอยากได้ห้องพนันในคุก Nanbaka และฉันก็ต้องเป็นผู้ชนะในเกมนี้ยังไงล่ะ กองเชียร์นี่ก็ดีใจกันจัดเลยครับ และพิธีกรก็ประกาศผู้ชนะในเกมนี้คืออาคาร สิบสาม บล็อก สิบสาม ทั้งสองคนเลยครับ